สวัสดีครับเพื่อนๆนะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้นะก็ มาอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย นัดกับท่านโชคชัยว่า จะไปปาร์ตี้กันต่อนะอยากจะกินซีฟู้ดอีกแล้วนะครับนะก็เลยมี challenge เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากได้ปูนะ สัก 2-3 ตัวพอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเผื่อเวลาขึ้นไปทำอีกนะครับนะ ก็ถ้าโชคดีนะก็จะมีผลงานนะครับนะเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยมีมืออาชีพเข้ามาเยอะเลย <laughs> นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราขอแค่ 2-3 ตัวนะถ้าได้แล้วก็ถือว่า mission complete แล้วนะครับนะก็ท่านโชคชัยมาทางนู้นนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเงียบไหม
โอ้ วันนี้เงียบคนเดินเยอะมาก
วันนี้เงียบนะ โอ้โหเดินเยอะมากนะ
ยังไงก็ต้องลุยต้องหาเจอมันก็ต้องรู้บ้างแหละ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้นกันนะผมกับท่านโชคชัยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะก็ มาติดตามรับชมนะมาเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยว ไปลุยกันเลยนะครับ ระหว่างทางเดินผ่านมานี่ก็เช็คไปหลายรูแล้วนะครับเพื่อนๆนะยังไม่เจอนะครับนะ ก็ไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็โอเคครับอากาศค่อนข้างดีครับมีแดดเล็กน้อยนะบอกนี้นะ ดูนะครับป่ามืดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีแสงสว่างนะครับ ฝั่งทางนี้เนี่ยเป็นทะเลนะครับเพื่อนๆเห็นนะเป็นช่องแสงสว่างอย่างเงี้ยครับขาวๆนะครับฝั่งนี้เป็นทะเลนะครับนี่ ออกไปทางนี้เลยนะครับ เดินเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆนะ แต่ว่ายังไม่เจอผลงานนะก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ
งามอยู่นี่
เผื่อว่าจะมี
ไส้ใหญ่ด้วย
ผลงานเฮ้ยจริงเหรอ
งามอยู่นี่ไส้ใหญ่ด้วย
รูนี้เหรอ
บีบแล้ว
นี่แล้วด้วย
บีบแล้วด้วย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ เปิดคลิปมานี่จัดเลยเหรอ
เรือทาเกาเลย เอาเลย ไส้ใหญ่ด้วย ครึ่งรู้ได้มั้ง
เดี๋ยวผมวนไปอยู่ข้างหน้าก่อนแป๊บนึงนะจะได้มุมสวยๆ มาลุ้นตัวนี้กันนะครับเพื่อนนะ วันนี้ไม่หวังมากนะ ขอ 2-3 แต้มนะ <laughs> คราวก่อนจัดไป8 แต้มนะรอบนี้ 2-3 แต้มนะไม่ผิดหวังนะท่านโชคชัยนะ เป็นไงโอ้โห
นี่
สุดยอดตัวนี้
ดูครับ
อย่างใหญ่อะ
เดี๋ยวดูเลยครับ
โอ้โห
ไง
ดูกล้ามกลางกล้ามนะ
โอ้โหดูครับ
ดุไหมดุไหม
โอ้โหดูครับ ดูครับ เป็นไงผลงาน
สุดยอดนะวันนี้นะขอไซส์นี้ 2-3 ตัวพอนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห หายดูนะ
เป็นไงผลงาน
นี่ดูนะ
เจอรอยคายรอยเก่านี่เนี่ย
โอ้โหเจ๋วเลยอะไซส์สวยเลยตัวนี้ดูกล้ามเนี่ยนะนี่น่าจะปูเนื้อนะถูกไหม
ปูเนื้อ
กล้ามใหญ่เป้งๆเลยนะ ไซส์ประมาณสัก3 ขีดนะตัวนี้นะ นี่ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เจอจนได้นะผลงานนะเจอจนได้นะ
ล้างก่อน
หลังจากที่ ล้วงมาหลายรูนะ
เยี่ยม
สวยๆเลย
อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
โอเค
เนี่ยดูมาก
โอ้โห
นี่ ดูตัว
ไซส์นี้นะ หาไม่ง่ายนะปูธรรมชาตินะเยี่ยม
เยี่ยม
<laughs> โอเคครับไปมัดก่อน <laughs> ก่อนที่จะสลัดกล้าม
ตัวนี้รุ่นนี้มันไม่สลัดก้านแล้ว
<laughs> แล้วเนี่ยเหรอ ทำไมอ่ะ
มันจะดูมันจะหนีบมืออย่างเดียว
อ๋อ
มันไม่เพราะว่ามันก้านมันถ้ามันสลับแล้วมันไม่ออก
นะผมก็ไม่รู้นะ ต้องมาเรื่อยๆนะ
ขามันหลุดไปในข้างหนึ่ง หลุดไปเมื่อกี้นะบอก
ขาหลุดข้างหนึ่ง
ว่ามันหลุดไปได้ไงแล้วหลุดมาแล้ว
หลุดตอนล่วงหรือเปล่าไอตอนล้วงหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจ
นะ ไป
นี่เห็นไหมเจอ
โอ้ชื่นใจเลยตัวนี้นะชื่นใจเลยบอกเลย ถ้าใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะดีใจไปกับผมด้วยนะต้องบอกงี้นะเพราะว่า มันเหนื่อยครับ มันเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะครับ มัดก่อนนะ มัดชั่วคราวก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง โอ้แจ๋วเลย วันนี้ปาร์ตี้เล็กๆไม่เฟลแล้ว <laughs> แจ๋วแจ๋วตัวแรกนี่ก็สวยเลยนะ ขึ้นไปหลุดหมดใช่ไหมเชือกเนี่ย
ไม่แน่
<laughs> แจ๋วเลย ยกนิ้วยกนิ้วให้ไง
สุดยอดครับผม ยังไงก็ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเดินไป เดี๋ยวจะลุยต่อ นี่ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะมีตัวเมีย
มีตัวมีอีกเหรอเพราะว่าอะไร
น่าจะมีตัวเมีย
อยู่ในรูเหรอเพราะว่ามันมีรอยเหมือนมันทับกันอยู่ใช่ไหม
ใช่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 
เหมือนคราวก่อนที่ให้เพื่อนๆดูใช่ไหม
ลองดู ลองค่อยๆดู
อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ
ไม่แน่มันไม่แน่50-50
50-50 นะถ้ามีก็โชคดีไปนะครับเพื่อนๆนะ
อ๋อนี่หลุดไปตรงนี้ไง
อะไรขาหลุด
เนี่ยคาเมื่อกี้เนี่ยหลุดตรงนี้เอง
ขาหลุดตรงนี้ อันนี้ก็มาลุ้นตัวเมียนะเพื่อนๆนะเผื่อว่าจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ้าไม่เจอก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไป รูต่อไปเลย
โอ้โหยุงกัด
ยังไงครับเหมือนมีไหม
มันจะมีแต่มันลึกมาก
เหมือนจะมีแต่มันลึกมาก ลึกมากก็ไม่เป็นไรนะยอม ไปลุยง่ายกันดีกว่า
นะกอยนะโอ้โหยุงเยอะ
ยุงนะนี่เดี๋ยวกยอผมเอากยอมาให้นะ เพื่อนดูนะ
เยอะมาก
นี่ นี่ โยน
เดี๋ยวใช้ฉีดดีกว่ามั้งโอ้ยผูกเยอะ
ฉีดเลยไม่เป็นไรช่างมันเลอะช่างมันเรามาลุยอยู่แล้ว เลอะไม่เป็นไร
อย่างนั้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาลุยอยู่แล้ว ใส่ถังไว้เลยผมฉีดหมดแล้ว วางเข้าหน้าเข้าตาเนี่ย ก็พอมันแดดไม่แรงแดดไม่จัดนะเพื่อนๆนะยุงมันจะเยอะมากใส่
ยุงเยอะมาก
ถังไว้เลยใส่ถังไว้เลย ใส่ไว้นั่นแหละเพราะว่าถุงนี้ถุงน้ำไงใส่ในถุงน้ำมันยังไม่เปื้อน
รู้สึกมันจะมีแต่ว่าตัวน่าจะ อยู่ลึก ไม่ไหวครับผมอยู่ลึกมาก
เอาไหวนะมูฟกันดีกว่านะ
ไม่ถึง
น่าจะมีนะน่าจะมีแต่ว่ามันไม่
น่าจะมีไม่ถึง ไปโอ้โหสุดเนี่ยสุดไม้เนี่ยเขาไม่ถึง
มือไม่ถึงแล้ว สุดไม้แล้วเอื้อมสุดเอื้อมแล้วอ่ะไปครับไปครับนะทำเวลา
ไม่ถึงไป เอาตัวที่มันง่ายดีกว่า
ไป
ตัวที่มันยากก็ปล่อยมันไป ไปลุยกันต่อ นี่รอยคาเก่านี่ ใช้ไม่ได้ดู ดูยากมากนะ เชงง่าย ดูรอยคามก่อน นี่
นี่ล้วงที่โคนต้นไม้เลยนะ
ไม่ได้ใจหนีป่ะยังมีรอยเก่าอยู่
มีอะไรเผื่อมีอะไรเห็นมีรอยเก่าอยู่ใช่ไหม เช็คดูเรื่อยๆเพื่อนๆนะนี่เดินออกมานี่ตรงนี้เป็นทะเลแล้วครับนะ จอกทะเลกันแล้ว ดูเหล็กแหย่เข้าไปหมดนะ เหล็กแหย่เข้าไปนะเห็นไหม
โอ้โหลึกเหมือนกันนะครับ
นะ มิดด้ามเลย เหล็กนี่เมตร 30นะครับเพื่อนๆนะรวม เฉพาะเหล็กเนี่ย
นี่รอยปูเนี่ย
อ๋อมันมีรอยปูอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่รอยจริงๆ แต่เนี่ยน่าจะไซส์เล็กเลย ไม่มีมันเป็นรอยเก่านะไม่ใช่รอยใหม่ ก็รอยใหม่นี่ใหม่เทียบเลย
เอาละครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะแยกกับท่านโชคชัยก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มีคนมาเยอะมากนะครับแล้วก็ใช้เวลาเดินหาเนี่ย ค่อนข้างนานนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านโชคชัยเนี่ย เขาลุยเลยเนาะเดี๋ยวผมตามไปเนี่ยมันจะช้านะแล้วก็ผมตามไม่ทันนะถ้าเกิดเขาเจอปูเนี่ยผมก็ตามไปถ่ายไม่ทันนะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอดูผลงานท่านโชคชัยนะทีเดียวเลยนะครับนะก็เดี๋ยวผมขึ้นไปร้องบน <laughs> นะแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะมีผลงานเพิ่มจากเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะนี่ท่านโชคชัยขึ้นมานะ ล้างปูเรียบร้อยแล้วนะครับดูผลงานโอ้โห ไม่ธรรมดานะนี่3แต้มนะวันนี้คนเยอะนะ นี่ดูตัวนี้เนี่ยมันจะหนีผมไหมเนี่ยนะผมจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะ <laughs> นะดู โอ้โห กล้ามมันเริ่มเลยนะตัวนี้นะ แจ๋วเลยนะไซส์ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดนะครับนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะวันนี้นะสุดยอดเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมมีแถมเพื่อนๆนิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูผลงานของมืออาชีพนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆนี่นะครับของมืออาชีพนะของจริงนะครับของแท้นะครับก็วันนี้เหมาไปก็เกือบ2 โลเหมือนกันนะมีหอยแครงแถมด้วยนะเพื่อนๆนะ อยู่ในถุงนะตาโชว์ตัวใหญ่ๆสักตัวได้ไหม
ตัวไซส์เนี่ย
ไซส์นี้นะ3-4 ขีดนะสวยๆเลยนะเนี่ย โอ้โหเนี่ย
ตัวไซส์นี้แหละ
แจ๋วเลยนะ สุดยอดอ่ะ วันนี้เงียบใช่ไหมครับตา
ไม่ได้เดินเลยเห็นว่าสมชายเขาว่าไอ้นั่นมาเดินวานก็เลย ไม่ได้เดินข้าไปเก็บ
อ๋อ
เอามาเลยพวก
หอย
โอ้โหนี่นี่นี่
ของมาตามมาเลยตัวเล็ก
นี่ให้เพื่อนๆดูตัวนี้นะนี่
เฮ้ยเนี่ยไส้เดียวกันกูเลย
ตัวเบอเริ่มเลย <laughs> ตัวนี้น่าจะมี4 ขีดนะ4 ถึง 5นะตัวนี้นะ
ประมาณ
โอเคขอบคุณมากครับตา โอเคครับเพื่อนๆนะก็เห็นผลงานท่านโชคชัยไปแล้วนะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ มีผลงานนะ3แต้มนะไซส์สวยๆเลยนะ3 ขีดบวกลบนะน่าจะประมาณนั้นนะแล้วก็เจอ คุณตานะแกก็มาหาอยู่เป็นประจำนะมืออาชีพนะวันนี้แกก็บ่นเหมือนกัน <laughs> มีคนมาหาอยู่หลายคนนะแกก็ได้มาประมาณหนึ่งนะก็เพื่อนๆก็เห็นแล้วเมื่อกี้ผมโชว์ให้ดูแล้วนะครับนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้ทำซีฟู้ดกินแล้วนะเพราะว่าเราขึ้นมาช้ามากนะเย็นแล้วนะครับทำไม่ทันแล้วนะครับหมดเวลาแล้วก็เลยยกยอดไปก่อนนะให้เพื่อนๆดูผลงานไปก่อนนะก็เดี๋ยวค่อยมาตามหาวัตถุดิบกันใหม่นะครับนะก็โอเคครับถึงเวลาก็ต้องจากลากันแล้วนะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับผมนะ ยังไงก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ